วันนี้วันแม่นะครับนี่น้องบีมเขาทำการ์ดให้แม่แต่เขาไม่ให้แม่บีดูนะ เป็นความลับ ใช่ป่ะบีม ทำเสร็จค่อยให้แม่ดูใช่ไหม โอ้ทากาวทากาวมา เดี๋ยวป้าปล่อยให้น้องบีมทำก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จ ตอนนี้บีมก็ทำการ์ดให้แม่เสร็จแล้วนะครับแม่ ไหนแม่บีลองเปิดสิ
นี่ข้างหน้าเขียนว่ารักแม่ครับ
นี่ครับ
นี่วันแม่ ข้างในมีเขียนด้วย ขอให้แม่มีความสุข ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง มีหัวใจดวงโตด้วย
เป็นการ์ดเป็นการ์ด หัวใจติดกากเพชร ทำอยู่นานทำอยู่นานเสร็จแล้ว
ให้แม่ใช่ไหมทำให้แม่ มา
อ่ะวันแม่
ต้อง
เราก็ต้อง กราบเท้าแม่
นี่โอ้นี่นะ
ขอบคุณนะครับลูกทำการ์ดให้สวยเลยรักน้องบีมนะครับ
โตแล้วอะ <laughs> ก็ แม่อุ้มไม่ไหวแล้ว
รักที่สุดเลย
วันแม่น้องๆก็อย่าลืมไปกราบเท้าแม่นะครับอย่าลืมไปบอกแม่รักแม่ด้วยนะครับ เป็นเด็กดีของพ่อแม่พ่อแม่ก็ดีใจแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ไหนแม่บีลองโชว์อุ้มบีมได้อุ้มไหวเปล่า
เฮ้ย
<laughs> โอ้ยอุ้มไม่ไหวแล้วตัวใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่เลยว่ะ
ถ่ายคลิปวันแม่ตั้งแต่ตัวเล็กๆตอนนี้ตัวโตแล้ว
ตัวโตแล้วสูงแล้วเนี่ย
<laughs>
รักแม่ปะ
นะ ใจตะมงแล้วทรงพลัง
บีมให้ป๋าทำอะไร ฮะ
ให้ป๋าถ่ายรูปไง
ถ่ายรูปแบบไหน
ถ่ายรูปน้องไหมกวาดเป็นพ่อมด
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
อ่ะฮะ
บีมต้องหันหน้ามาทางนี้ ดูมือดูมือป๋าดูมือป๋า เดี๋ยวถ่ายให้ นับ1 2 3แล้วบีมก็กระโดดเลย
2 3
ถอยมาตรงนี้อีกถอยมาตรงนี้อีก มาตรงนี้มาตรงนู้นกลางกลางกลาง ต้องกระโดดสูงสูงดิไม่งั้นถ่ายไม่ได้ หันหน้าทางเดิม เอา
2 3
กระโดดสูงสูงไม่ใช่กระโดดไปข้างหน้า กระโดดขึ้นตรงๆ โอ้ยถ้าบีมกระโดดเตี้ยแบบนี้ป๋าถ่ายรูปไม่ทันหรอกมันเร็วไป
2 3
<laughs> อีกที หลายๆที
2 3
ถ่ายไปแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่า
สองสาม
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวป๋าจะกดถ่ายรูปก่อนที่บีมจะกระโดดติดหนึ่งมันได้จับภาพได้ทัน ถอยหลังมาที่หนีกล้องไปทำไมล่ะอ่ะ
หนึ่งสองสาม อันนั้นก็ดีอยู่นะออโต้
แม่บีบอกว่ามีเครียดมาอาศัย
รับ
นี่เป็นอะไรต้นอะไรนะบีคุณนายตื่นสาย
สาวเชียงใหม่
ก็คุณนายตื่นสายไงเขาเรียกกันอะ
มันมีหลายพันธุ์อันนี้เขาเรียกอะไรนะแพรเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้อะไร
เหรอ เพิ่งจะซื้อมานะ แต่ ขึ้นไปได้ไงอะเครียดดูดิ เนี่ย ขึ้นไปได้ไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อเช้ารดน้ำมันโผล่ขึ้นมาตกใจเลย
โอ้ งงมากเลยอะ
หลับดิฮะเอาดูดิ
รับจริงเปล่า
หลับจริง
ซูมซูม ตาลืมอยู่
ไม่ลืมหลับ หลับนี่ก็เหมือนชิงช้าเลยนะ
จิ้มจิ้มจิ๊บ จะกระโดดใส่วะ
ลืมตาแล้วลืมตาแล้วนะ เมื่อกี้หลับ
เออลืมตาลืมตาลืมตา อ๋อกลางวันหลับกลางคืนตื่น
กลางคืนหาแมลงไง แหมดูดิ นอนสบายใช่นะ เหมือนชิงช้าเลยลมพัดแกว่งแกว่ง เช้าตกใจเลยโผล่หัวขึ้นมา
อ่ะนี่นะครับคลิปที่แล้วที่เราทำสเลอบี้ใช่ไหมอันนี้แม่บีเขาจะทำโกโก้เย็นแบบเป็นวุ้นให้น้องบีมด้วยแก้วทำสเลอบี้นะครับมาเรามาดูกัน โกโก้เย็นแบบเป็นวุ้น ตอนนี้มันจะยังไม่วุ้นนะครับต้องบีบครับ บีบ
ทำการบีบก่อนครับนี่ดูสิ
โอ้เที่ยวนี้วุ้นเลยครับผม
น้องบีมเขาบอกเขาไม่เอาแข็งมากแม่เปิดดู
เหรอ ยิ่งบีบมันจะยิ่งแข็งใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวก้อนน้ำแข็งเขาจะแบบแข็งเกินไป้
โอ ยใจเย็นสิกล้องยังไม่ถ่ายเลย โอ้ยน่ากินมากๆเลยครับท่านผู้ชม
โกโก้โกโก้
แก้วนี้สุดยอดจริง
โกโก้ Slurpee
ๆเยี่ยม
ไม่ต้องไปปั่นให้เสีย
อ่ะกิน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 
รสชาตินะครับ โอ้โห
เอาไปใกล้ๆไปใกล้เดี๋ยวหก